สวัสดีนักเรียนนักศึกษาทุกคนนะคะสำหรับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่หนึ่งค่ะ ที่ครูจะมาทบทวนแล้วก็แนะนำรายวิชาในสัปดาห์แรกที่เราเรียนผ่านไปแล้ว ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อย นะคะ หกสิบสี่ ค่ะสำหรับใครที่ไม่ได้มานะคะ ก็ขอให้คลิปวิดีโอนี้หรือว่า อี พี นี้นะคะ เป็นประโยชน์กับนักเรียนนักศึกษาทุกคนนะคะ ซึ่งหลายๆคนก็อาจจะติดภารกิจนะคะ แล้วก็ไม่ได้มาเรียนในสัปดาห์แรกนะคะ ครูก็จะขออนุญาตแนะนำแล้วก็แชร์หน้าจอให้นักเรียนได้เห็นนะคะ จะได้ฟังคำอธิบายไปพร้อมๆกันด้วยนะคะ ค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูวิดีโอคลิปนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นคลิปวิดีโอในการแนะนำรายวิชานะคะ ในสัปดาห์แรกที่เราเรียนผ่านไปแล้ว ซึ่งในเทอมนี้นะคะ เราจะมีการเรียนออนไซต์ค่ะ สำหรับนักเรียนนักศึกษานะคะ ที่มีจำนวนนักเรียนต่อห้องไม่ไม่เกิน ยี่สิบห้า คนนะคะ เราก็จะได้มาเรียนตามปกตินะคะ แต่ว่าถ้ามากกว่า ยี่สิบห้า คนนะคะ นักเรียนนักศึกษาก็จะต้องแบ่งกลุ่มตามประกาศของวิทยาลัย แล้วก็ปฏิบัติตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุขด้วยนะคะ สถานการณ์แบบนี้นะคะ คลิปวิดีโอก็ครูหวังว่าคลิปวิดีโอนี้ก็จะเป็นประโยชน์กับนักเรียนนักศึกษามากๆเลย เพื่อให้หลายๆคนนะคะได้เอ่อทำความรู้จักกับครู แล้วก็ทำความรู้จักในรายวิชาที่ครูจะแนะนำค่ะสำหรับวิชานี้นะคะ คือวิชาคณิตศาสตร์และสถิติเพื่องานอาชีพค่ะ ภาษาอังกฤษนะคะ Mathematics and Statistics for Career สามหมื่นหนึ่งสี่ศูนย์หนึ่ง ค่ะ นักเรียนคะ นักเรียนเรียนหลักสูตร ปวส หกสาม นะคะ ครูชื่อครู Marisa Kinanikorn ค่ะ อยู่หมวดวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ แผนกสามัญสัมพันธ์นะคะ สำหรับใครที่เคยรู้จักครูแล้ว บางคนก็อาจจะเคยเรียนด้วยแล้วในระดับ ปวช นะคะ ก็ยินดีต้อนรับนักเรียนนักศึกษาทุกคนนะคะ เข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์ by ครูแอลนะคะ มาค่ะ หัวข้อแรกเลยที่ครูได้อธิบายให้กับเพื่อนที่มาเรียนในสัปดาห์แรกนะคะ ฟังไปแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็ครูจะขออนุญาตนะคะ ที่จะหยิบบทที่หก หรือว่าเรื่องตรรกศาสตร์ หรือภาษาอังกฤษที่เขาเรียกว่า logic มาสอนก่อนนะคะ ตามตำรานะคะ ตามตำราหรือว่าหนังสือเล่มนี้นะคะ ที่ครูแจกไปแล้วนะคะ ใครที่มาเรียนออนไซต์ก็จะได้รับแล้วเรียบร้อย จะมีทั้งหมดเจ็ดบทด้วยกันหรือว่าเจ็ดเรื่องนะคะ เรื่องแรกจะเป็นการวัด ตำแหน่งของเอ่อการวัด เอ่อเขาเรียกว่าการวัดแนวโน้มเข้าสู่ส่วนกลางนะคะ ขออภัยด้วย การวัดตำแหน่งของข้อมูล การวัดการกระจายของข้อมูลนะคะเอ่อค่ามาตรฐานการประยุกต์ใช้สถิติในงานอาชีพ แล้วก็ตรรกศาสตร์ และบทสุดท้ายจะเกี่ยวกับเรื่องกำหนดการเชิงเส้นนะคะ ครูจะขอหยิบเรื่องตรรกศาสตร์มาเรียนก่อน เนื่องจากเป็นเนื้อหาที่เยอะมากๆเลยในหนังสือเล่มนี้ มีทั้งหมดเก้าหัวข้อด้วยกันนะคะ นักเรียนดูค่ะ หัวข้อครูก็ทำเป็น mind map ให้นักเรียนได้มองเห็นภาพชัดเจนนะคะ เริ่มต้นจากตัวนี้เลยค่ะ ประพจน์นะคะ ประพจน์ค่ะ มองจากตรงกลางขึ้นไปนะคะ ก็จะมีประพจน์ด้านขวาก็จะเป็นอะไรคะ ประโยคเปิดใช่ไหมคะ แต่ครูขออนุญาตไปด้านซ้ายก่อน ประพจน์ การเชื่อมของประพจน์ เดี๋ยวเราจะมาทำความรู้จักกับตัวเชื่อมของประพจน์ด้วยนะคะ ค่าความจริงค่ะ บอกไว้เลยนะคะ ว่าบทนี้นักเรียนจะได้มีการสอบท่องด้วยนะคะ สอบท่องตารางค่าความจริงสิบคะแนนนะจ๊ะสิบคะแนนค่ะทุกคน จริงและจริงเป็นจริง จริงและเท็จเป็นเท็จ เท็จและจริงเป็นเท็จนะคะ นักเรียนจะได้ท่องแน่นอน การสร้างตารางค่าความจริงค่ะ รูปแบบของประพจน์ที่สมมูลกัน ประพจน์ที่สมมูลกันจะต้องมีรูปแบบของประพจน์ที่เหมือนกันทุกกรณี เป็นจริงก็จริง เป็นเท็จก็เท็จเหมือนกันนะคะ การอ้างเหตุผลค่ะ การอ้างเหตุผลจะต้องอยู่ในรูปแบบของสัจจนิรันดร์นะคะ ประโยคที่เป็นสัจจนิรันดร์จะต้องมีค่าความจริงนะคะ เป็นจริงทุกกรณีค่ะ มันก็จะเชื่อมโยงไปยังถ้าเป็นสมเหตุสมผลนะคะ ก็จะต้องเป็นสัจจนิรันดร์ด้วยนะคะ แล้วก็ตัวบ่งปริมาณรวมถึงประโยคเปิดนะคะ ซึ่งตัวนี้ก็เป็นหัวข้อโดยรวมทั้งหมด สัปดาห์แรกที่ผ่านมาเมื่อกี้นี้นะคะ ครูสอนเรื่องประพจน์ไปแล้ว ก็ถือว่าเป็นการทบทวนอีกครั้งหนึ่งสำหรับคนที่ยังไม่ได้มาเรียนในกลุ่ม B นะคะ ก็จะมาเจอกันในสัปดาห์หน้านะคะ ประพจน์ค่ะ proposition or statement นะคะ ภาษาอังกฤษก็มีให้ ประพจน์คืออะไร ประพจน์คือประโยคบอกเล่าค่ะ นักศึกษาคะ ประโยคบอกเล่าหรือประโยคปฏิเสธที่มีค่าความจริงหรือเท็จนะคะ อย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ เท่านั้นค่ะ เรามาดูตัวอย่างของประพจน์นะคะ สังเกตว่าประพจน์คือประโยคอะไรคะ บอกเล่า สองค่ะ ปฏิเสธ ใช่ไหมคะ แสดงว่าจะเป็นประโยคบอกเล่า ประโยคบอกเล่าเป็นยังไงคะ วันนี้แดดออก วันนี้ฝนตก กระดาษทำจากต้นไม้ ประเทศไทยเคยเกิดแผ่นดินไหว เหล่านี้คือประโยคบอกเล่าหมดเลยนะคะ แปดมากกว่าเก้านะคะ ก็คือ คือประโยคบอกเล่าค่ะทุกคน เรามาดูตัวอย่างค่ะ ประโยคที่เป็นประพจน์นะคะ ดาวอังคารเป็นดาวเคราะห์หาค่าความจริงได้ก็คือจริง จังหวัดลพบุรีไม่อยู่ทางภาคใต้ของประเทศไทยนะ ค่าความจริงของบทนี้นะคะ มีสองตัวด้วยกันคือจริงกับเท็จนะคะ ห้าไม่เท่ากับแปด ห้าไม่เท่ากับแปดนะคะ ก็ถือว่าเป็นจริง สิบเก้าบวกสี่ไม่เท่ากับยี่สิบสาม เป็นเท็จค่ะ พายเป็นจำนวนตรรกยะเป็นเท็จค่ะ ซึ่งค่าพายจะเป็นจำนวนอตรรกยะนะคะ เป็นทศนิยมที่ไม่รู้จบแบบไม่ซ้ำนะคะ เหล่านี้นะคะก็คือประประโยคที่อยู่ในรูปของประโยคบอกเล่าหรือว่าปฏิเสธนะคะ ค่าความจริงค่ะ ถ้าเป็นประพจน์จะต้องตัดสินใจได้ว่าจะเป็นจริงหรือเป็นเท็จ อย่างใดอย่างหนึ่ง และที่สำคัญต้องเป็นประโยคบอกเล่า เช่นหนองประจักษ์อยู่จังหวัดหนองคาย ครูยกตัวอย่างแบบนี้ หนองประจักษ์อยู่จังหวัดหนองคายเป็นประพจน์ไหมคะ ตอบเลยนะคะว่าเป็นประพจน์ค่ะ เพราะว่าเป็นประโยคบอกเล่า แต่ถ้าครูถามว่าเป็นจริงหรือเป็นเท็จ นักเรียนตอบได้อย่างสบายใจเลยค่ะว่าเป็นเท็จนะคะ เพราะว่าความเป็นจริงแล้วหนองประจักษ์อยู่จังหวัดอุดรธานีนะคะ Next station ประโยคที่ไม่เป็นประพจน์ค่ะ ประโยคที่ไม่เป็นประพจน์ค่ะ ได้แก่ข้อความที่อยู่ในรูปของคำถาม คำสั่ง คำขอร้อง คำอ้อนวอน คำอุทาน ประโยคแสดงความปรารถนา สุภาษิตคำพังเพย ประโยคเปิด ประโยคเปิดก็คือประโยคที่มีตัวแปรอยู่ในนั้นนะคะ มีคำว่าเขา เขาคนนั้นเป็นครู เขาคนนั้นเป็นนักเรียน เขาคนนั้นเป็นดาราดัง แสดงว่ารูปแบบเหล่านี้ถ้ามีคำว่าเขาอะค่ะ แสดงว่าเราจะต้องแทนเขาด้วย x ถ้ามี x ก็แสดงว่าจะต้องเป็นประโยคเปิดนะคะ ขอยกตัวอย่างค่ะ ประโยคที่ไม่เป็นประพจน์นะคะ เช่น ประโยคคำถาม สามหารด้วยสองมีค่าเท่าไหร่ ประโยคคำสั่งจงยืนขึ้น คำขอร้อง ช่วยกันรักษาความสะอาด คำอ้อนวอน โปรดเมตตาด้วยเถิด คำแสดงความปรารถนา เช่น อยากเห็นหน้าเธออีกสักครั้ง คำอุทาน โอ๊ย ว้าย กรี๊ด อกอีแป้นจะแตก อะไรแบบนี้ สุภาษิตคำพังเพย วัวหายล้อมคอก และอีกตัวอย่างเยอะๆ เช่น น้ำท่วมทุ่งผักบุ้งโหลงเหลง ขี่ช้างจับตั๊กแตนนะคะ ไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่ง เอ่อ พูดไปสองไพเบี้ยนิ่งเสียตำลึงทอง คำเหล่านี้เป็นสุภาษิตคำพังเพยนะคะ ไม่ถือว่าเป็นประพจน์ ไม่เป็นประพจน์นะจ๊ะ ประโยคเปิดเช่น เขาเป็นนักกีฬาค่ะ นะคะ อ่า ทีนี้นักเรียนเรามาดูนะคะ เมื่อกี้นี้ก็ถือว่าเป็นหัวข้อแรกนะคะ ที่จะทำให้นักเรียนนักศึกษาได้เข้าใจคำว่าประพจน์ ประพจน์คืออะไร ประพจน์คือประโยคบอกเล่าหรือประโยคปฏิเสธ ถ้าประโยคปฏิเสธต้องเป็นแบบไหน ต้องมีคำว่าไม่ค่ะ ไม่มา ไม่มี ไม่กิน ไม่ไปโรงเรียน ไม่ทำการบ้านนะคะ ต่อไปการเชื่อมของประพจน์ การเชื่อมของประพจน์นะคะ เราจะมาทำความรู้จักกับตัวเชื่อมของประพจน์ ถ้าให้ P และ Q เป็นประพจน์ เมื่อนำประพจน์มาเชื่อมกันด้วยตัวเชื่อมแล้ว เราเรียกประพจน์ใหม่ว่าประพจน์เชิงประกอบ ซึ่งตัวเชื่อมที่ใช้จะมีทั้งหมด ห้า ตัวด้วยกันนะคะ ตัวแรกค่ะ คำว่าและใช้สัญลักษณ์ตัว V V คว่ำและนะคะ ต่อไปหรือสู้ตายค่ะ สัญลักษณ์หรือนะคะ หรือก็คือตัว V สาม ถ้าแล้ว ถ้าแล้วนะคะ ครูขอใช้ตัวนี้เลยค่ะ ลูกศรทางเดียวนะคะ และ และหรือถ้าแล้ว ต่อไปจะเป็นอะไรคะ ต่อไปคือตัวเชื่อมก็ต่อเมื่อนะคะ ลูกศรสองทาง และหรือถ้าแล้วก็ต่อเมื่อ สุดท้ายคือนิเสธค่ะ นี่ค่ะนิเสธ สัญลักษณ์ของนิเสธนะคะ สัญลักษณ์หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ แต่ว่าครูจะใช้มือในการเป็นสื่อการเรียนการสอนเพื่อให้นักเรียนได้จำแม่นยิ่งขึ้นอ่ะพร้อมกันค่ะทุกคน และหรือถ้าแล้วก็ต่อเมื่อนิเสธครูเรียกว่าแมงงองแงงนะคะทุกคน เพื่อทำให้นักเรียนได้มีแบบ movement แล้วก็เข้าใจได้แบบสนุกสนุกนั่นเองนะคะ มีทั้งหมด ห้า ตัวค่ะ ตัวเชื่อมของประพจน์นะคะ ประพจน์ใดๆต่อไปนี้ เราจะใช้สัญลักษณ์ตัวภาษาอังกฤษตั้งแต่ A B C D ไปถึง Z หรือ C แต่ว่าตำราที่ครูให้นักเรียนไปเขาจะใช้ P หรือ Q เป็นส่วนใหญ่ แต่ให้นักเรียนทราบตรงกันนะคะว่าเราสามารถใช้ตัวแปรอะไรก็ได้นะคะ และหรือถ้าแล้วก็ต่อเมื่อนิเสธ และหรือถ้าแล้วก็ต่อเมื่อแล้วก็นิเสธ ตัวเชื่อมมีห้าตัวนะคะ ต่อไปนี่คือหน้าตาของค่าความจริงค่ะ ค่าความจริงของตัวเชื่อมเลยค่ะทุกคนนะคะ ทีนี้ครูก็จะให้นักเรียนดูตารางนี้ไว้คร่าวๆก่อนเลยนะคะ นี่เลยค่ะ ตารางค่าความจริงนะคะ ก็จะมีตัวเชื่อมตั้งแต่ตัวแรกเลยก็คือครูกำหนดให้มีสองประพจน์ก็คือ P กับ Q ตัวเชื่อมคอลัมน์ที่สามก็คือและต่อไปคอลัมน์ต่อไปก็คือหรือถ้าแล้วก็ต่อเมื่อ แล้วก็อีกตารางหนึ่งก็จะเป็นตารางนิเสธนะคะ P เป็นจริง not P หรือนิเสธของ P ก็เป็นเท็จนะคะ P เป็นเท็จ นิเสธของ P ก็เป็นจริงก็คือตรงข้ามกัน ตารางนี้ล่ะค่ะที่นักเรียนจะต้องสอบท่องนะคะ เพราะฉะนั้นก็ครูก็ขอทิ้งท้ายไว้ด้วยตารางค่าความจริงของตัวเชื่อมนะคะสำหรับ อี พี นี้นะคะ ทิ้งท้ายไว้แค่นี้นะคะ แต่ว่าเดี๋ยว อี พี หน้าจะมาสอนต่อนะคะ ทิ้งท้ายไว้ให้นักเรียนดู ให้นักเรียนรู้สึกว่าอืมมันจะต้องมีอะไรแน่นอนเลยนะคะ ในสัปดาห์ต่อไปหรือ อี พี ต่อไปก็ฝากติดตามด้วยนะคะสำหรับ อี พี ที่หนึ่งนะคะครูอยากให้นักเรียนนักศึกษาทุกคนนะคะ ได้กลับไปทบทวนเกี่ยวกับประพจน์ค่ะทุกคน ประพจน์นะคะ ประพจน์คืออะไร ประพจน์คือประโยคบอกเล่าหรือประโยคปฏิเสธ ที่สามารถหาค่าความจริงได้อย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นก็อย่าลืมนะคะ กลับไปทบทวนด้วยนะคะสำหรับ อี พี นี้ก็ถือว่าเป็น อี พี แรกนะคะ ที่จะช่วยให้นักเรียนนักศึกษาได้เข้าใจเนื้อหาเกี่ยวกับประพจน์มากยิ่งขึ้น ถือว่าเป็นเนื้อหาในสัปดาห์แรกที่ครูสอนเพื่อนของเราไปแล้ว ก็เลยต้องการที่จะทำคลิปวิดีโอตัวนี้ขึ้นมาให้นักเรียนได้ทบทวนนะคะสำหรับคนที่ไม่ได้มาหรือว่าลากิจลาป่วย มีเหตุจำเป็น หรือว่ากักตัวอยู่ก็สามารถดูคลิปวิดีโอของครูได้นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะสำหรับวันนี้ก็ครูจะส่งคลิปวิดีโอตัวนี้ลงไปในไลน์กลุ่มของเรา แล้วก็จะอยู่ในลิงก์ของ YouTube นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ของช่องครู Marisa Kinanikorn ด้วยนะคะ แล้วเจอกันในสัปดาห์ต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะทุกคน